เส้นนี้มันจะคู่
สวัสดีครับระวังระวังไม่ต้องไหว้ ทำดีๆดูลูกดีๆ
โอ้โห
โอ้ย
โอ้เลยครับโอ้เลยครับ เอาครับผมหนุ่มกล้วย
ขอบคุณมาก
แขกกล้วยไทยครับผม
ขอบคุณมากขอบคุณมาก
ครับผมว่าผมยก
ฝากตัง
เอาตังเอาตังเอาตัง
โอ้โห
เอาโอ้ย ร่ำรวยร่ำรวยแข็งแรง อ่ะ ปิดฉลองศรัทธา
ตัวเองจมน้ำอย่างนี้ยัง เนี่ยคนไทย
เส้นนี้มันจะคู่ มันจะคู่ลพบุรีราเมศ เส้นนี้มันจะคู่ลพบุรีราเมศกันนะ